อ่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอันนี้อาจารย์อ้อนกันงาครับอันนี้แขกมาตัดผมนี่ตัดตัดทรงอะไรครับ
อ่า ครับ อ่าส่งอะไรครับลูกค้าครับวันนี้
แบบสบายสบายครับ
ดูทรงแบบสบายช่างจะต้องคิดในใจแล้วดูผมยังไม่ตัด
มา มา อ่าครับ
ผมยังไม่ตัด เอาแบบสบาย คือหน้านี้มันเป็นหน้าร้อน
ครับ
เราช่างช่างต้องคิดแล้วว่าคนหน้าร้อนเอาแบบสบายก็ดูคุมผ้าก่อนนะครับ
ครับผม
ครับผม
คุมผ้าปุ๊บขวาทับซ้าย จะเป็นทางไหนก็ได้ขวามือขวาซ้ายอยู่ข้างในขวาอยู่ข้างนอก
ครับตามสูตรเลยนะครับ
ครับนี่ แล้วก็คีบไว้เขาบอกว่าเอาแบบสบาย ช่างตัดผมเรื่องอะไรจะไปทำให้มันยาก เขาบอกเอาสบายแล้วก็เอาเบอร์สี่ใส่เลย
ครับ
สบายดูนะฮะเอาเบอร์หนึ่งออก
สบายนี่สบายช่างหรือสบายลูกค้าสบาย
สบายช่างเขาบอกเอาแบบสบาย
<laughs> สบายช่าง
เบอร์สี่
ครับผม
เรากำมือไหนก็ได้ตัดไปเลยวางแนบศีรษะไถไปบนกลาง
ครับ
ไถอย่างนี้เนี่ย ส่วนผมเนี่ยทำไมทำไมจานถึงไถตรงกลางก่อนเหตุ
ครับผม
เหตุผล ถ้าเป็นวิศวะเนี่ยตรงกลางกระบาลเนี่ยมันจะสูงกว่าเขาเหมือนไข่เป็ดไข่ไก่อะ
ครับใช่ครับ
เราเราตัดตรงกลางก่อนเหตุผลเพราะเราต้องการหาจุดศูนย์กลาง
ครับ
เห็นไหมครับ ดูนะเบอร์สี่นะนี่
ครับ
แล้วด้านหน้าเนี่ยเราก็จิกลงอย่าให้มันนอนถ้านอนมันจะสั้นเป็น skinhead
ครับ
แล้วก็ดึงมาธรรมดามาเข้ากับตรงกลาง นี่ดึงเข้ามาแล้วก็วางแนบตรงกลาง
ครับ
ทีนี้พอเราได้ฉากตรงนี้ปั๊บดูว่าฉากมันเป็นยังไง สามเหลี่ยมด้านคูณด้านคูณฐานคูณสูงสามเหลี่ยมด้านคูณด้านคูณฐานคูณสูงพอจุดศูนย์กลางเราได้แล้ว
ครับ
โอเคจบอธิบายแค่นั้นถือว่าเป็นหลักการ
อยู่ที่คนทำงานนาน
อืม
และชำนาญ
อันนี้คืออะไรครับ skinhead ใช่ไหมอาจารย์
ฮะ
อันนี้คือ skinhead ใช่ไหมครับ
แบบสบายสบายครับ
ไม่ใช่
อันนี้ส่งสบายสบาย
ทรงสบายสบายเขาเราถามเขาแล้วไงช่าง
ครับ
อ๋อ
ทำไงก็ได้ให้สบาย
อ๋อแล้วชื่อมันทรงอะไรอาจารย์
หวีรองบาง
หวีรองบาง
อืมภาษาในหลักวิชาการคือหวีรองบาง
ครับ
อเมริกันบาง
อเมริกันบาง
ครับถ้าเอาหนาก็นี่อย่างนี้เขาเรียกอเมริกันหนา
ครับ
นั่นแหละมีแค่นั้นแหละ
ถ้าสาวรุ่นใหม่โอ้สาวสะกิดแม่นะ
อืม
แม่แม่พี่คนนั้นว่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนจากเบอร์สี่มาไถเป็นเบอร์สอง
ครับ
เอาตัดเตอฝาที่ไปสามแยกสงามอยู่โอ
ไม่ไม่ไม่ตอนนี้ไม่พูดแล้วตอนนี้ไม่พูดแล้ว
้
ด้านคุณด้านคุณฐานคุณสูงั
คร บหลุดขึ้นหลุดขึ้นรถ
อ่า
แม่ไปสูบสูบปลามา วานเนี่ยแม่ว่าจะเจอเด็ด
อย่าให้ฟันมันดำไปให้ฟันมันตั้งเก้าสิบ
ปีใหม่สักหน่อยเนี่ย
ต้องเชิดไว้นะครับเชิดไว้
ด้าน คือด้านคุณด้านคุณฐานคุณสูงเพราะตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางแล้วตรงนี้ต้องให้เป็นเส้นผมจะต้องเหลือเท่ากับไอ้ตัวที่เราตั้งฉากไว้นี่
ครับ ครับผม
นี่คือสามเหลี่ยมมัน
ครับ
ฝาออนมาตรฐาน ราคาย่อมเยา
ไม่ให้
ยี่สิบบาท
ไม่ให้ก็ไม่เอา ให้ก็เอาบางคนให้เป็นร้อยอ่ะ
ตัดผม ตัดผมหัวละสองจะยี่สิบสามสิบ
แต่วันหนึ่งห้าร้อยหกร้อยนะ
เนาะ
แต่ก็คุ้มค่าแรงขั้นต่ำนะ
ครับครับ
ค่าแรงขั้นต่ำวันสามร้อยแหละ
ใช่อาจารย์ ดีกว่าไปขุดดินเนาะ
วายดีกว่าสิบเท่าแล้วค่อยดูอันนี้ นี่เอาเบอร์สองได้นี่
อืม
นี่เบอร์สองนี่ถามว่าหวีใช่ไหมใช่เหมือนกันแต่ว่าเก็บขอบ
ครับ
ฮะ ถามว่าทำไมแกไม่ใช้หวีก็เขาบอกเอาทรงสบาย
อืมสบายช่าง
<laughs> เราทำไงก็ได้ให้มันสบายเออ
ทำไงก็ได้นะครับอ่า
เขาบอกเอาทรงสบาย
ประจำครับผม ตัดมาตั้งแต่เด็กๆ
อ่า
อืม
ทีนี้ถามว่าด้านบนนี่
หัวโจกผมนี่นะ
ด้านบนนี่ใช้หวีเหมือนกันแต่ใช้หวีอีโต้
ครับ
เก็บเก็บนิดเดียวดูนะฮะ
แต่ก่อนทำไร่ทำนาไม่ใช่ทำไร่ทำนา
สามเหลี่ยมอะสามเหลี่ยมอะนึกถึงนึกถึงสามเหลี่ยมอะ
ครับ
หัวโจก